ช่วง superfood เมนูกับผลิตภัณฑ์เนทารี
ใครๆก็อยากสุขภาพดีจริงไหมคะ และหัวใจสำคัญของการมีสุขภาพที่แข็งแรง ก็อยู่ที่อาหารที่เรารับประทานทุกวันนั่นเองค่ะ ช่วง superfood กับ Nathary วันนี้นะคะ เลยขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับสุดยอดอาหารทรงคุณค่าค่ะ ที่ถือเป็น superfood ตัวจริงนะคะ อย่าง เมล็ดคีนัวนี่ค่ะ ที่แม้แต่องค์การสหประชาชาตินะคะ ยังประกาศให้ปี 2013 เป็นปีแห่งเมล็ดคีนัวเลยทีเดียวค่ะ แหมเมล็ดเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้ แต่มีดีอะไรซ่อนไว้บ้าง ต้องไปฟังค่ะ
เห็นเมล็ดเล็กจิ๋วแบบนี้แต่กลับเป็น superfood ขนาดแท้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งรวมสารอาหารชั้นดีมากมาย เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก แมกนีเซียม ที่เด็ดที่สุดก็คือมีโปรตีนที่สูงลิ่ว แต่มีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำ จึงเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนและผู้ที่เป็นเบาหวานค่ะ
เม็ดเล็กๆ แต่ประโยชน์เลอค่าขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราจะทานกันแบบไหนยังไง วันนี้มีเมนูตัวอย่างมาทำให้ดูด้วยค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดคีนัวหลากสีค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ Nathary Quinoa 3 สีนะคะ เพื่อสารอาหารที่ครบถ้วนและสีสันที่สวยงามด้วยค่ะ วิธีทำนะคะนำเมล็ดคีนัวค่ะ มาหุงข้าวเหมือนการหุงข้าวทั่วไปเลยค่ะ โดยใช้เมล็ดควินัว 1 ส่วนนะคะ และน้ำ2ส่วนค่ะ แล้วนำไปหุงเหมือนกันหุงข้าวทั่วไปนะคะ ซึ่งเมื่อหุงเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็พร้อมจะนำมาผัดกันแล้วค่ะ โดยผัดกับแครอทข้าวโพดและหอมใหญ่ค่ะ ได้ที่แล้วโรยต้นหอมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะกลิ่นดีมากๆหอมจริงๆเดี๋ยวต้องชิมรสชาตินิดนึงนะคะ รสชาติเหมือนกับทานข้าวสวยแต่มีความหนึบๆนะคะแล้วกลิ่นหอมในความรู้สึกสอนคือสอนรู้สึกหอมกว่านะคะแล้วก็มีเนื้อกรุบๆให้เคี้ยวด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะสอนว่าลองนำไปทำให้ตัวเองนะคะหรือว่าคนที่เรารักและห่วงใยทานกันเป็นประจำก็น่าจะเป็นอีกวิธีที่ดีในการดูแลสุขภาพค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถทานเมล็ดคีนัวเนี่ยกับทุกเมนูแทนข้าวสวยได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะควรจะเลือกคีนัวที่มีคุณภาพด้วยค่ะเพื่อประโยชน์สูงสุดในการรับประทานนะคะเอาละค่ะวันนี้ใครที่อยากจะได้เมล็ดควินัวเข้าไปเติมเต็มในเมนูสุขภาพสุดอร่อยของคุณนะคะสามารถไปติดต่อหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่เบอร์ 775 0837 นะคะ และ 089 ค่ะ 775 0847 ค่ะ หรือติดต่อไปที่ www.nathary.com นะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่กับครัวสวยๆ ของ Modern Form ศรีนครินทร์ค่ะ
ขอขอบคุณ Nathary Be Healthy by Nature ที่สุดเรื่องคุณภาพที่ 1 ด้าน superfood โทร 0897750847